สโมสรโรตารีมณีกาญจน์ มอบเครื่องกรองน้ำดื่ม กระติกน้ำและแก้วน้ำให้กับนักเรียน โรงเรียนวัดพุน้ำร้อนรัตนคีรี อบต.บ้านหนึ่งเก่า ให้ดื่มน้ำที่สะอาดปลอดภัยและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ที่อาคารเนกประสงค์โรงเรียนวัดพุน้ำร้อนรัตนคีรี อบต.บ้านเก่า 1 ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี สโมสรโรตารีมณีกาญจน์ จัดโครงการน้ำดื่มสะอาดเพื่อน้องและชุมชน โดยมอบเครื่องกรองน้ำจำนวน1เครื่อง พร้อมด้วยกระติกน้ำ แก้วน้ำอย่างละ 60 ชิ้น ซึ่งสมาชิกสโมสรโรตารีมณีกาญจน์และคณะครูได้ช่วยกันติดสติกเกอร์บนกระติกน้ำเพื่อให้เขียนชื่อของผู้ที่ได้รับมอบไว้ใส่น้ำดื่มจากนั้นนางสาวพรรณเพ็ญ ไพบูลย์เกษม นายกสโมสรโรตารีมณีกาญจน์ ปีบริหาร 2558 ถึง 2559 ได้กล่าวความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการน้ำดื่มสะอาดเพื่อน้องและชุมชน และนางสาวทองเพียร ภูลเกต ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพุน้ำร้อนรัตนคีรี อบต.บ้านเก่า 1 ได้กล่าวขอบคุณคณะสโมสรโรตารีมณีกาญจน์ ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการดื่มน้ำสะอาดทำให้มีสุขภาพที่ดี การพัฒนาการเรียนรู้ก็ดีไปด้วยเช่นกัน สมาชิกสโมสรโรตารีมณีกาญจน์ได้ร่วมกันมอบกระติกน้ำและแก้วน้ำให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 5 และ 6 จำนวน 43 คน และมีพิธีส่งมอบเครื่องทำน้ำดื่ม ให้นักเรียนกรอกน้ำใส่กระติก และใช้แก้วรองน้ำที่ผ่านการกรองน้ำแล้วมาดื่ม และได้มีการให้ความรู้ในเรื่องของการดื่มน้ำสะอาด และวิธีการใช้งานเครื่องกรองน้ำหลังเสร็จพิธีส่งมอบเครื่องกรองน้ำแล้ว ตัวแทนนักเรียนได้กล่าวแสดงความรู้สึกและขอบคุณคณะสโมสรโรตารีมณีกาญจน์ ที่มอบสิ่งที่ดีที่สำคัญในการดูแลสุขภาพคุณภาพของนักเรียนอีกด้วยค่ะ